สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม อแมนด้า ชาลีน ออฟดัม หรือชาลิสา อแมนด้า สาวลูกครึ่งไทยแคนาดา ผู้คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ จากเว็บไซต์ วี เอ็น Express ก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง
มาเลยสุดท้ายแล้วเหลือสามคนแล้วมาเลย
มาเต็มได้เลย เหลือสามคนแล้วเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วอแมนด้าคะอแมนด้าอยากได้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยคะ
You want Thai English? Okay.
English โอเคค่ะ
Amanda เอาภาษาอังกฤษนะครับ Amanda, get ready for this. The picture of Temple of Dawn has always been taken to symbolize Thailand's spirit and landmark. If you become the new Miss Universe Thailand, in what way would you represent yourself as one of the new iconic of Thailand? Please show your real vision. Let's go.
If I were to represent Thailand, honestly, I would just show everyone myself because I often get critiqued of being half, half Thai, half Canadian. But what I want to say here today is I am Thai. I was born to a Thai mother and I couldn't have been more Thai. So I want to show you all of me, all of my Thainess, because I am Thai. Thank you.
All right, Amanda. ถึงเวลาที่บีบหัวใจคนที่เชียร์พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับและ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ได้แก่ Miss Universe Thailand twenty twenty ได้แก่ Amanda Obdam.
และแน่นอนนะคะ รองอันดับหนึ่งของเราก็คือ เอ็ม ยู ที ศูนย์แปด วีนา ปวีนาซิงห์
ขอเชิญ Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า ฟ้าใสครับ ปวีณสุดาดรูวินขึ้นมอบมงกุฎสายสะพายและของรางวัลให้กับ Miss Universe Thailand twenty twenty Amanda Obdam.
และรางวัลที่น้องจะได้รับนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะ จะได้รับสายสะพาย Miss Universe Thailand ค่ะ
มงกุฎจากมาวาดครับ
คอนโดค่ะ ตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos นะคะ ลาดพร้าว สิบห้า by Asset Wise ค่ะ
รถยนต์ Honda Civic รุ่น Turbo อาร์ เอส สีแดง Ignite
และเงินสดมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะ
รวมไปถึงเครื่องสำอาง บี เอส ซี ใช้ตลอดปีครับ
และยังมีแพ็กเกจเสริมความงามนะคะจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center อีกด้วยค่ะ
รวมไปถึงบัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อม Personal Trainer ระยะเวลา หนึ่ง ปี
และทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy ด้วยค่ะ
แพ็กเกจล่องเจ้าพระยานะครับด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับเรือจาก True Leasing
และช่อดอกไม้จาก Flow Design ค่ะ
ฟ้าใสปรับมงกุฎให้น้องหน่อย จับมงกุฎให้น้องหน่อยเอาให้ตรงๆ
ตรงไหมคะ
เอาให้ตรงๆ จะได้ถ่ายรูปสวย
อ่าภาพจะได้สวยๆ
ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
โอเคค่ะ เชิญน้องอแมนด้านะคะ เดินขึ้นไปให้ทุกๆคนได้ชมความงามของ น้อง
Amanda, this is your first walk as Miss Universe Thailand twenty twenty.
และสำหรับรางวัลของรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ น้องมีเรียมนะคะ จะเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ จะได้รับสายสะพายของรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
วีนาเชิญนี้เลยครับวีนาเชิญตรงกลางค่ะ
วีนาเชิญด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ และยังได้รับเงินรางวัลมูลค่า เจ็ดแสน บาทด้วยค่ะ
ไม่พี่ไม่น้อยเลยเจ็ดแสนเนี่ย
ถูกต้องครับ
คอนโดตกช่วงโควิดพี่เจ็ดแสนดีมากคอนโดตกแต่งพร้อมอยู่โครงการ Atmos ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด by Asset Wise ใช่ครับพักอาศัยเป็นเวลาหนึ่งปีครับ
เครื่องสำอาง บี เอส ซี Cosmetology ใช้ได้เลย หนึ่ง ปีค่ะ
แพ็กเกจเสริมความงามจาก ด็อกเตอร์ Tony Medical Center
บัตรออกกำลังกายจาก We Fitness Society พร้อมผู้ฝึกสอนส่วนบุคคลระยะเวลา หนึ่ง ปีค่ะ
ทุนการศึกษาสำหรับการเรียนที่ World Star Academy
และช่อดอกไม้สวยๆจาก Flow Design
รวมไปถึงแพ็กเกจล่องเรือเจ้าพระยาด้วยเรือ Hacker Craft พร้อมคนขับจาก True Leasing ด้วยครับผมยินดีด้วยกับวีนานะครับ
ค่ะและ ครับผมและสำหรับรองอันดับสองนะคะ น้องพรฟ้าค่ะ
พรฟ้าเชิญจ้า
เราก็มีพี่เบลล่านะคะ รองอันดับสอง Miss Universe Thailand สองพันสิบเก้า เบลล่าธนพรบุญแสงมาร่วมมอบรางวัลด้วย จะได้รับสายสะพายวู้
ว้าว
จะมาได้รับสายสะพายนะคะ และเงินสดนะคะ มูลค่า สามแสน บาทค่ะ
เครื่องสำอางเบียสคุณนะพร้อมๆสาวๆที่เหลือทั้งหมดอีก ยี่สิบเก้า คนทุกคนปรบมือดังให้กับสาวงามของเรา อ่ะเอากระดาษผมผมออกก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พี่พีเคคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติติดตาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ มาโดยตลอดด้วยค่ะ
มาเริ่มความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ความงามเลิศ มีเสน่ห์ หรูหรา การศึกษาสูง คุณเป็นตัวเต็งที่แข็งแกร่งสำหรับเวทีนางงามระดับนานาชาติ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ ผู้เข้าชิง Miss Universe World ของไทยเก่ง เวียดนามมีคู่ต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ความคิดเห็นต่อไปครับ พ่อของเธอเป็นชาวแคนาดาเชื้อสายดัตช์ ส่วนแม่ของเธอเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ความคิดเห็นต่อไปครับ อะไรเนี่ย ฉันคิดว่ารองอันดับหนึ่งสวยกว่า ความคิดเห็นต่อไปครับ เธอสวยและน่าดึงดูดมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ ลูกผสมยูเรเซียมักจะสวยงามเสมอ ยูเรเซียคือยุโรปกับเอเชียผสมกันนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ดูเธอใกล้ๆ เธอไม่มีเอกลักษณ์ความเป็นคนไทย แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้สองคน คนแรก ฉันว่าคนที่อยู่ทางด้านขวาที่ได้รองอันดับหนึ่งก็สวยงาม สาวคนนี้เป็นคนไทยแท้ คนที่สอง ใช่ ฉันเห็นด้วย แต่คนที่ได้รองอันดับหนึ่งจะได้รางวัลจากการแข่งขัน เพียงแค่ครึ่งเดียวของรางวัลที่หนึ่ง ความคิดเห็นต่อไปครับ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นลูกครึ่ง ไม่น่าแปลกใจที่ความสวยของเธอนั้นคมเข้ม โดยเฉพาะดวงตาของเธอ ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยเชื้อสายจีนผิวขาวส่วนใหญ่สวยมาก เธอสวยแบบตะวันตกเกินไป แล้วไง ความคิดเห็นต่อไปครับ เธอคนนี้มีความงามแบบผสมผสาน เธอเรียนที่แคนาดา เธอจึงเก่งภาษาต่างประเทศ นั่นเป็นข้อดี ความคิดเห็นต่อไปครับ ยอมรับว่าสวยใสไร้ที่ติ ความคิดเห็นต่อไปครับ ในความคิดเห็นของฉัน ฉันคิดว่าคนที่ได้อันดับที่สามสวยที่สุดในสามคนนี้ แล้วก็มีคนมาต่อความคิดเห็นนี้ เห็นด้วยกับคุณ เธอมีความงามแบบไทยสมัยใหม่ ความคิดเห็นต่อไปครับ เธอสวยมาก รอยยิ้มของเธอก็สวยเช่นกัน รูปร่างของเธอก็ไม่มีที่ติ ความคิดเห็นต่อไปครับ ยอดเยี่ยม คำเดียวก็พอแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ พูดสั้นๆว่าเธอมีความฉลาดและสมบูรณ์แบบมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ เธอสวยมาก การแต่งหน้าทำให้หน้าเธอคมชัดมากขึ้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ ยกเว้นส่วนสูง ยังไงก็ขอแสดงความยินดีที่ชนะการประกวดความงาม ในเวทีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ เธอน่ารัก รองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองก็สวยเช่นกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ เธอยิ้มไม่สวย หน้านิ่งๆจะสวยกว่า แต่โดยทั่วไปก็ยังไม่สวย เหมือนผู้เข้าประกวดมิสเวียดนามบางคน ความคิดเห็นต่อไปครับ ก็ดูดีเหมือนกัน แต่ฉันก็กลัวเหมือนกัน ถ้าต้องแข่งขันกับนางงามเวียดนาม เพราะทางประเทศไทยเป็นนางงามที่เป็นลูกครึ่ง ความคิดเห็นต่อไปครับ สาวไทยสวยที่สุด รองลงมาคือหัวหัว หัวหัวคือมิสยูนิเวิร์สเวียดนามนะครับ ความคิดเห็นต่อไปครับ พรสวรรค์ด้านความฉลาดของเธอ ถือเป็นสมบัติของชาติกำเนิดอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อไปครับ เธอเป็นคนสวยของฉัน มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายแล้วนะครับ เธอน่ารักมาก นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็นของท่าน เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ